เรื่องถัดไปนะครับเราไปดูในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งอย่างยั่งยืน
ครับ
ไหนๆก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าแล้งแล้วนะท่านผู้ชม
อืม
เริ่มแล้วอากาศเริ่มมาแล้ว
ครับ
นะครับ ฉะนั้นครับในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับด้วยการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาเนี่ยก็ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะฮะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยเราวางแผนในระยะยาวเลยถึง 20 ปีนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต้นทุนเพราะว่าน้ำต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนในหลายๆภาคในหลายๆมิติ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านภาคการผลิตการเกษตรอุตสาหกรรมไหนจะเป็นเขตพัฒนาพิเศษ EEC อีกนะฮะไหนจะเรื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็การใช้ของครัวเรือน
ครับ อืม
แต่ภาคหลักในการบริหารจัดการอย่างที่บอกนะฮะก็จะเริ่มต้นมาจากในเรื่องของน้ำเนี่ยเพื่อการเกษตร
ครับ
อุปโภคบริโภค
ครับ
นะครับแล้วก็
สองอันเนี้ยคือสำคัญที่สุด
ตัวหลัก
ส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปช่วยเหลือส่วนอื่น
ใช่ ใช่มันก็จะปันไปนะครับนะมันก็จะปันไปส่วนอื่นนะฮะแต่ว่าหลักๆก็คือเนี่ยอุปโภคบริโภคกับเรื่องของการเกษตรเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่เขาบริหารจัดการ
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 65เนี่ยเขามีประมาณ 13 มาตรการหลักๆที่เขาได้ขับเคลื่อน
อืม ครับ
แล้วก็เอามาปรับใช้นะครับจึงทำให้ เมื่อถึงฤดูฝนเนี่ยผลกระทบนะที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ที่ว่าเยอะๆเนี่ย
อืม
มันลดลง
ใช่ อันนี้ชัดเจนนะ
อืม
คือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ ครับ
ลดน้อยลงไปเยอะนะฮะ
ใช่ใช่
คืออาจจะยังมีอยู่เนี่ยด้วยธรรมชาติเนาะต่างประเทศบางทีธรรมชาติก็เราก็ต้านทานไม่ไหว
อืม ฮะ
แต่ปัญหาเนี่ยมันลดน้อยลงอย่างชัดเจน
ใช่แล้วซึ่งในขณะเดียวกันนะในช่วงเวลาที่แบบ มา มีงบประมาณลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะปันไปในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารระบายน้ำ
ครับ อืม
แล้วก็พวกสถานีอาคารชลมาตรต่างๆเนี่ย
ครับ
ตามจุดต่างๆที่ได้รับการเสียหายหรือว่าถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องรวมถึงงบประมาณเรื่องการอะไรนะขุดลอกคลอง
อืม ครับ ขุดลอกคลองการ
เคลียร์สิ่งกีดขวาง
ไอเรื่องน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเนี่ย
อันนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
ก็มีการบำรุงรักษาให้ดีขึ้น
ใช่นะฮะแล้วก็ทางน้ำที่ทำให้น้ำมันไหลลื่นได้สะดวกมันก็ต้องไปเคลียร์ในเรื่องของสิ่งที่มันกีดขวางทางน้ำอย่างเช่นผักตบชวา
ครับ อ๋อ วัชพืช
วัชพืชอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางที่เนี่ยอย่างผมไปเจอมาที่ฉะเชิงเทราที่แปดริ้วทางอบจ
ครับ
เอาผักตบออกจริงแต่เอามาตากแล้วก็ไปให้ผู้สูงอายุถักเป็น
อืม โอ้โห
ของขายอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ ครบวงจรเลยนะครบวงจร
อันนี้ก็เป็นแล้วแต่การบูรณาการของแต่ละพื้นที่
ครับ
อย่างแปดริ้วเขาทำประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับก็
อืม
ยังเขาเรียกได้ว่าแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตควบคู่ไปด้วย แล้วก็ในเรื่องของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่มีการขับเคลื่อนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูใน แต่ละภาคที่มีความชัดเจนนะ
ครับ
แล้วมันได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะ ภาคเหนือนะครับจะมีอ่างเก็บน้ำน้ำปีนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อันนี้อยู่ที่พะเยา
ครับ
นะครับเขาขับเคลื่อนโครงการไปตั้งแต่ปี 2559 แล้วจะแล้วเสร็จในปี 68 นะครับ
ครับ
จะมีความจุประมาณ 91 ล้านลูกบาศก์นะครับ ตรงนี้จะเพิ่มพื้นที่ชลประทาน คือพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์เนี่ยจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้ประมาณ
อืม
25,000 ไร่
โอ้โฮคือคนได้รับประโยชน์นี่เยอะแยะมากมายเลย
อันนี้แค่ที่เดียวนะอันนี้ของภาคเหนือ
ครับ ครับ
ภาคกลาง โครงการบรรเทาทุกขภัยบางสะพานครับที่ประจวบเลย
อืม
อันนี้เป็นปัญหาต่อเนื่องบางสะพานเลยจะเจอปัญหาในเรื่องของ น้ำท่วมอะไรพวกนี้บ่อย
ครับ
นะครับ ถ้าแล้งก็แล้งเหมือนกัน
อืมใช่
นะครับ ก็เลยมีโครงการตรงนี้นะครับ เริ่มเมื่อปี 60 แล้วเสร็จปี 69 อันนี้จะสามารถช่วยระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำได้เนี่ย 1,025 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ไอ้น้ำที่มาเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีการจัดน้ำให้มันโฟลว์ออก
อืม ครับ ไปเร็วเลย
ไหลลงทะเลไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถช่วยกักเก็บน้ำได้อีก 31 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
แล้วจะป้องกันปัญหาบรรเทาปัญหาพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมนะครับ ประมาณ 4,900 ไร่
ครับ
ถัดไปตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก็จะมีโครงการลุ่มน้ำห้วยตอนล่างที่จังหวัดหนองคาย เริ่มโครงการเมื่อปี
ครับ
61 ครับแล้วเสร็จในปี 69 อันนี้จะเป็นการก่อสร้างประตูระบายน้ำนะ
อืม ครับ
แล้วก็สถานีสูบน้ำนะครับ ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในเขตจังหวัด อุดรธานีแล้วก็หนองคายได้
ครับ
นะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำได้ด้วย เพิ่มพื้นที่ชลประทานเนี่ย 300,000 กว่าไร่นะ
โอ้โฮเยอะมาก
นี่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคตะวันออกครับ
ครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันนี้เราคุ้นเคย
อืม ห้วยสมง
นะ เราไปดูตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเลยนะครับ
ใช่
พวกเรานี่ไม่ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ปี
ครับ
53 ครับ เปิดใช้งานมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ความจุครับ 295 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานเป็นแสนไร่
คือช่วยทั้งป้องกันน้ำท่วม
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาน้ำแล้ง
สองฝั่งเลยนะ
ครับ
อยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรีก็จริงแต่ทางคนสระแก้วก็ได้ประโยชน์
ครับครับ แล้วพื้นที่สวยด้วยนะ
ถูกต้อง
คือเป็นจุดออกกำลังกายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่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 ครับ
แล้วก็ ทำการประมง
อ่าใช่
นะน้ำจืด
เป็นพื้นที่
ได้ด้วย
กันชนในเรื่องของป่ามรดกโลกด้วย
ครับโอ้คือครบวงจรเลยแหละที่ห้วยสมงนะครับ
อืม ครับ แล้วก็ภาคใต้ครับ โครงการบรรเทาอุทกภัยหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาครับ เริ่มโครงการเมื่อปี 58 นะครับ ก็มีการปรับปรุงพื้นที่เดิมนะครับ เพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำนะครับ แล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพก็มีนะ
อืม
อุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อแถวถนนรัชดาภิเษกนั่นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
ครับ อาใช่ ครับ
แล้วก็ โครงการอีกหนึ่งโครงการที่เห็นเด่นชัดนะครับในปี
อืม
60 คือโครงการบางระกำโมเดล
ครับ
อันนี้ครับบางระกำโมเดลเมื่อดำเนินการไปแล้วในพื้นที่ของ พิษณุโลกสุโขทัยนะครับมันก็จะทำให้ ประชาชนนั้น ได้รับประโยชน์จากการที่เอาไปใช้ทำนาข้าวหรืออะไรเงี้ยน้ำก็จะไม่ท่วมนาข้าว
อืม ครับ
อันนี้เป็นโมเดลหลักเลยที่เอาไปใช้ในพื้นที่อื่นๆได้อีกด้วย
ครับคือจริงๆมีเยอะนะเรื่องการบริหารจัดการน้ำอันนี้คือ
อันนี้ มีเยอะมีเยอะ อันนี้คร่าวๆ
ยกตัวอย่างคร่าวๆ
คร่าวๆครับ
หลายพื้นที่เนี่ยก็ดีมากนะครับอย่างที่พัทยาเนี่ยผมเห็นชัดเจน
อืม ครับ อือฮะ
ตอนนี้มีการวางท่อระบายน้ำ
อืม
มีการปรับปรุงเส้นทางน้ำเนี่ย
ครับ
คือเพื่ออนาคตเนี่ยปัญหาอุทกภัยเรื่องน้ำเนี่ยมันจะลดน้อยลง
ใช่ใช่ใช่
นะครับคือจะให้หายไปหมดเลยเนี่ยมันก็คงยาก
ครับ มัน 100%ยาก
เพราะว่า ธรรมชาติเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับเราก็ต้องปรับตัว
อ่า ใช่ ไม่เราไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ
ใช่เราไปลุกล้ำธรรมชาติก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันรวมถึงเรื่องขยะด้วยนะ
<laughs> เอาตอบ ครับผม ใช่ใช่
เรื่องขยะเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังเพราะว่าไปอุดตันในท่อระบายน้ำ
อุดตัน อืม ครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อ่า